เอาละครับกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมชาว Shinobi Life 2ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Shinobi Life 2อีกแล้วนะครับแหม วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูจุดเกิดนะครับของอาวุธสุดหล่อเท่อีกชิ้นหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมชอบใช้นะครับแหม <laughs> คือมันเท่นะครับเวลาใส่แล้วมันเท่นะครับ skill ก็ เท่เหมือนกันนะครับ skill ก็แรงเหมือนกันนะครับ เนี่ย เวลาใส่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาวุธที่ผมใส่อยู่เนี่ยมันเป็นอาวุธ เอาไปรับ quest แล้วนะครับมันเป็นอาวุธของสัตว์หางนะครับของสัตว์หาง gen 3นะครับ มันจะเป็นกระบองนะครับกระบองนี้เลยนะครับ กระบองนะครับของคุณสี่หางนะครับของคุณสี่หาง gen 3เป็นตัวนี้นะครับผมพาไปดูแต่ผมพาไปดูจุดเกิดมันด้วยนะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งผมยังไม่มีตังค์ปลดล็อกนะครับ <laughs> นะแพงมากนะครับสัตว์หาง gen 3เนี่ย 10M กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนอาวุธมันเนี่ยนะครับอาวุธของ10หาง gen 3เนี่ยก็ไม่ใช่ถูกๆเหมือนกันนะครับ 4M นะครับ4ล้านนะครับต่อ1ชิ้นนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูจุดเกิดมันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นขอแปลงร่างก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอใส่เป็นโหมดวิ่งก่อนนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนอยากรู้จุดเกิดหรือว่าอยากรู้ความสามารถของโหมดอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะพวกของดอกบอสพวกอะไรพวกนี้นะครับ คือตอนนี้รู้สึกว่าผมจะมีของครบทุกชิ้นแล้วนะ พวกดาบพวกอะไรพวกนี้นะครับพวกดาบพวกคาถาอะไรพวกนี้นะครับรู้สึกว่าจะมีครบทุกชิ้นแล้วในเกมพวกโหมดต่อสู้เลยนะครับ แต่บางชิ้นก็ยังไม่ได้ซื้อนะเพราะว่าราคามันค่อนข้างจะแพงนะครับ <laughs> นะแพงเกินนะครับ เป็นว่าอยากรู้ skill ของอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับแต่ผมจะรีวิวให้ดูแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นนะครับเมืองที่มันเกิดนะครับจะเป็นเมืองบาเซอร์นะครับหรือเป็นเมืองอิมเบอร์250เก่านั่นแหละนะครับ ไหนเอ่ยนี่เลยนะครับบาเซอร์นะครับ วิลเลจบาเซอร์นะครับ โอเคนะครับให้เพื่อนๆหาร้านราเมงนะครับราเมงตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ วิ่งตรงมาเลยนะครับ วิ่งตรงออกมาเลยนะครับ ตรงมาเรื่อยๆเลยนะครับ ฟืบตรงตามทางมาเลยนะครับ ฟึบ พอมาถึงตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นเกาะตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกระโดดขึ้นมานะครับ ฟึบฟึบ นี่เลยนะครับนี่คือ จุด spawn มันชื่อว่าฮาปี้นะครับฮาปี้ gen 3นะครับ เป็นน้องสี่หางนะครับน้องสี่หาง gen 3เดี๋ยวผมจะ spawn ให้ดูสักหน่อยละกันนะครับ หน้าตาน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ฟึบ ความจริงน้องตีง่ายอยู่นะครับ ตีง่ายมากนะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู skill ของอาวุธกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวปล่อยน้องไว้ตรงนี้แหละนะครับ ฟึบฟึบฟึบ เดี๋ยวผมไปใช้ skill ใส่ขอนไม้แล้วกันนะครับเฮ้ยความจริงเราใช้ให้ดูตรงนี้เลยก็ได้นะครับ เอ้ย <laughs> แรงจังเลย skill ของอาวุธเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการปาออกไปนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เอา <laughs> เฮ้ยทำไม bug เลย โอเค เดี๋ยวไปใช้สขอนไม้ดีกว่านะครับ <laughs> เดี๋ยวเราวิ่งมาใช้สขอนไม้กันเลยดีกว่านะครับ การใช้นะครับ skill ของมันเลยก็คือ มันจะเป็นการปากระบองออกไปนะครับฟึบ แล้วมันจะเป็นลาวาทะลักออกมาแบบนี้เลยนะครับ เป็น skill ที่ใช้ stun ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วศัตรูที่โดน skill เนี่ยนะครับศัตรูเขาจะลอยขึ้นด้วยนะครับ พวกสัตว์หางก็เหมือนกันนะ พวกสัตว์หางทุกตัวเลยนะครับ ถ้าโดน skill เนี่ยมันจะลอยขึ้นด้วยนะครับ คือมันไม่ได้ลอยแบบขึ้นสูงนะ แต่มันแบบจะ stun mini stun นะครับ ในระยะเวลาหนึ่งนะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าโดนข้างล่างอ่ะมันจะลอยด้วยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ สำหรับใครที่จะมาตีตัวนี้ก็ โอกาส drop มันรู้สึกว่าจะ 5% นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ไม่ได้ตียากนะครับ มาตีคนเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าจะพาเพื่อนมาตีก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมตีแค่คนเดียวนะครับ ตีแค่คนเดียวสักประมาณสัก 6-7 ตัวมันก็ออกแล้วนะครับ มันไม่ได้แบบออกยากขนาดนั้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายไปละนะครับ อย่าลืมนะครับ จุดเกิดมันก็หน้าเมืองเลยนะครับ หาหน้าเมืองให้เจอแล้วก็เดินตรงมาเลยนะครับ มันจะอยู่ก้อนหินก้อนนี้แหละนะครับ สังเกตตรงร้านราเมงนะครับ โอเค ไปจริงๆแล้วนะครับ บ๊ายบาย